ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้น มีวางขายอยู่ 2 ขนาด 1. 325 มิลลิกรัม และ 500 มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น 500 มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด 10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ 4-6 ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน 50 กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง 1 เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า 50 กิโลกรัม ก็รับประทาน 2 เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน 2 เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน 5 วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก 5 นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
วันโวข้ามเลนชนประสานงาฟอร์จูเนอร์เจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดดับคาที่ส่วนลูกกำนันห่วงน้ำขาวพร้อมคนในรถบาดเจ็บ3รายสาหัส1ราย หนุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดเขต2ขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายพ่อเฒ่าช่างซ่อมไดนาโมบริเวณแยกสถานกักขังกลางจังหวัดตราด แรงงานกัมพูชากว่า 20 คนก่อเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยเหตุชู้สาว ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com วันโวข้ามเลนชนประสานงาฟอร์จูเนอร์เจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดดับคาที่ส่วนลูกกำนันห่วงน้ำขาวพร้อมคนในรถบาดเจ็บ3รายสาหัส1ราย เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 19 กรกฎาคม 2559 บริเวณใกล้เคียงวัดห้วงน้ำขาวถนนสายตราดแหลมศอกพันตำรวจโทประสาทไวดีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านอ่าวช่อได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายและเสียชีวิตหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนกค 6784 ตราดสภาพด้านหน้าพังยับภายในพบผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด4ราย1รายอาการสาหัสทราบชื่อคนขับชื่อนายจักรพันธ์สืบสอนอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 124/1 หมู่ 3 ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นลูกของกำนันตำบลห้วงน้ำขาวโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเร่งนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลส่วนคู่กรณีเป็นรถเก๋งวอลโว่หมายเลขทะเบียนกก 1991 ตราดสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบศพผู้เสียชีวิตชื่อนายสมเด็จแดงตนุเจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดตราดผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์ฟอร์จูเนอร์ขับมาจากตัวเมืองตราดเพื่อกลับบ้านที่บ้านอ่าวกูดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถยนต์คู่กรณีขับส่ายไปมาก่อนพุ่งข้ามเลนชนประสานงานกันจนรถหมุนหัวกลับมาอีกด้านทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถสรุปได้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างไรจะสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เห็นเหตุการณ์อีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยพี่เป็นไงครับเหตุการณ์อุบัติเหตุเป็น
อ๋อพอดีรถคันนี้ครับพี่เขา พอดีกลับมาจากในเมืองพี่เนาะ เห็นน้องเล่าให้ฟังไง รถอะรถคันนี้เขาเล่าให้ฟังแล้วรถคันนั้นอะน่าจะมาจากทางนู้นเห็นว่าแฝงมา แล้วก็ชนกันประสานงานครับผม
ชนเสร็จแล้วก็หมุน
ก็น่าจะหมุนนะพี่นะเพราะผมเพิ่งกลับมาผมไปเข้าเวรที่หาดใหญ่ก็กลับมาพอดีก็เลยเจอพอดีเลย
หนุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดเขต 2 ขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายพ่อเฒ่าช่างซ่อมไดนาโมบริเวณแยกสถานกักขังกลางจังหวัดตราด เมื่อเวลา 10:30 น.วันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2559 ร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิตพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณแยกสถานกักขังกลางจังหวัดตราดถนนยุติธรรมตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนอนอยู่กลางถนนหลังรับแจ้งจึงประสานสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเพื่อขอกำลังออกช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายชื่อนายอภัย ลัทนิตอายุ 70 ปี อาชีพช่างซ่อมไดนาโม นอนอยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนขวาและขาขวา เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลให้ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราดใกล้กันพบรถของผู้ได้รับบาดเจ็บยี่ห้อฮอนด้าสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ภายในที่เกิดเหตุห่างไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟ 125i สีดำ หมายเลขทะเบียนป้ายแดง 06-1561 สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดส่วนคนขับขี่ชื่อนายชัชวาลทองนพคุณอายุ 16 ปี เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 144 หมู่ 4 ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายชัชวาลกล่าวว่าขับรถจักรยานยนต์เพื่อจะกลับบ้านเมื่อขับผ่านแยกสถานกักขังกลางจังหวัดตราดได้ชนบริเวณด้านท้ายรถจักรยานยนต์ของนายอภัยทำให้เกี่ยวกันจนล้มเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวส่วนภรรยาของนายอภัยบอกว่านายอภัยกำลังขี่รถไปซื้ออะไหล่มาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลูกค้าแต่มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนจึงฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรและระมัดระวังเพื่อนร่วมทางด้วย แรงงานกัมพูชากว่า 20 คนก่อเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยเหตุชู้สาวเมื่อเวลา 20 นาฬิกาคืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 เจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าบริเวณทางเข้าท่าเรือเฉลิมพลมีแรงงานกัมพูชากว่า 20 คนได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการระงับเหตุอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เดินทางไปถึงและได้บันทึกภาพเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างแรงงานต่างด้าวสองกลุ่มที่กำลังชกต่อยกันและมีผู้หญิงออกมาห้ามปรามแต่คู่กรณีสองฝ่ายโดยเฉพาะชายกางเกงแดงไม่สวมเสื้อและชายสวมกางเกงยีนและเสื้อเชิ้ตได้เข้าชกต่อยกันแต่ผู้หญิงก็พยายามห้ามแต่ก็ไม่สามารถห้ามได้ในที่สุดผู้หญิงที่ออกมาห้ามจึงบอกว่าถ้าอยากจะชกกันขอให้ชกกันตัวต่อตัวทั้งสองคนจึงออกมาชกกันตัวต่อตัวซึ่งชายที่สวมกางเกงแดงที่ตัวเล็กกว่าพยายามสู้แต่ไม่สามารถสู้แรงประทะคู่ต่อสู้ได้และถูกชกล้มลงหลายครั้งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพยายามโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาระงับเหตุให้ไวขึ้นแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจยังไม่เดินทางมาผู้สื่อข่าวจึงใช้ไฟส่องเข้าไปที่คู่กรณีที่กำลังชกต่อยกันในที่สุดแล้วเหตุการณ์ได้ยุติลงและต่างฝ่ายต่างเดินเข้าบ้านพักที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
บรรยากาศการเดินทางกลับในวันสุดท้ายของวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เจ้าหน้าที่ขนส่งเผยไม่มีการเพิ่มเที่ยวรถ เนื่องจากนักท่องเที่ยวไม่มากเหมือนปีใหม่และสงกรานต์ ที่สถานีขนส่งตราดเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของวันหยุดยาว 5 วันในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา พบว่ามีทั้งชาวตราดที่เดินทางกลับเพื่อไปทำงานในวันนี้ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิสิตนักศึกษาซึ่งทั้งหมดได้เดินทางเพื่อขึ้นรถทัวร์และรถตู้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดได้ตรวจตราการเดินรถและสุ่มตรวจวัดแอลกอฮอล์ของคนขับรถประจำทาง ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าโดยปกติแล้วจะมีการสุ่มตรวจแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกวัน และถ้ามีวันหยุดเทศกาลใหญ่ๆจะมีการตรวจปัสสาวะด้วย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาร่วมด้วย งูเหลือม2ตัวแอบขโมยไก่ชาวบ้านกินครั้งละ 4-5 ตัวเจ้าของไก่ทำกับดักจับได้ เมื่อเวลา 18:50 น.เย็นวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 ห้องวิทยุสื่อสารขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีงูเหลือมเข้ามาขโมยไก่กินที่เลี้ยงไว้ในล้าวข้างบ้านเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่จึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ให้การช่วยเหลือจับงูเหลือมหลังรับแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่ออกไปทำการดำเนินการพร้อมอุปกรณ์จับงูพบงูเหลือมจำนวน2ตัวที่กับดักที่เจ้าของไก่ได้ทำไว้พบเป็นงูเหลือมจำนวน2ตัวซึ่งใช้เวลาในการจับงูนานกว่า30นาทีจึงจับได้เมื่อนำออกมาวัดความยาวตัวแรกยาว 2.50 เมตรและอีกตัวยาว 1.50 เมตรนายอุ่นยอดอายุ50ปีอยู่บ้านเลขที่560หมู่7ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเจ้าของไก่บอกว่างูเหลือมแอบเข้ามาขโมยกินไก่หลายครั้งแล้วจนไก่ที่เลี้ยงไว้เกือบจะหมดแล้วแต่ละครั้งจะกินไก่ไป 4-5 ตัวและก็จับไม่ได้คราวนี้จึงได้นำลอบมาทำเป็นกับดักและเมื่องูเลื้อยเข้ามาขโมยกินไก่ก็ติดกับดักที่ทำไว้จึงจับงูดังกล่าวได้จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่ได้นำงูเหลือมทั้ง2ตัวที่จับได้ใส่ถุงปุ๋ยนำไปปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
งูมันมาสองทีแล้ว
ของที่มันกินไก่ทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนี่ย
ครับ หมดสี่ตัวแล้วครับ
สี่ตัวแล้วฮะ
ครับ
แล้ว มันมาแล้วจับได้ไหมฮะ
แฉลกไล่
ได้
แล้วมันก็ไป
ไป
ครับ มันมารอบนี้ มันมาแล้วกินแล้วมันหายไปเลย หายไก่อย่างเดียวแล้วมาเข้ารอบเนี่ยครับ
วัดคลองจากจัดกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่บริเวณอุโบสถวัดคลองจากตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา มีประชาชนในตำบลคลองจากและตำบลใกล้เคียงรวมทั้งแรงงานกัมพูชาเข้าร่วมจำนวนมากการเวียนเทียนคือการที่พุทธบริษัทถือธูปเทียนดอกไม้จุดไว้ประนมมือเดินเวียนขวานิยมเดินเวียนรอบอุโบสถหรือสถานที่ที่ถือว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแห่งใดแห่งหนึ่ง3รอบใจน้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัยในขณะเดินเวียน เสร็จแล้วนำดอกไม้ธูปเทียนนั้นปักบูชาที่ปูชนียวัตถุที่เวียนนั้นเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงด้วยเครื่องสักการะบูชาต่อไป